สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องของเรานะครับ เก่งจริงแท้ขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉน วัดสังฆปรีดีนะครับ วันนี้ก็ วันอาทิตย์ ที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับ ก็พบกัน ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะครับ ที่กดติดตามนะครับ และสั่งสินค้า สั่งวัตถุมงคลผ่านทางผมนะครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไร จริงๆก็คือมา บันทึกวิดีโอให้เพื่อนๆได้พูดคุยแล้วก็รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ ที่เห็นต่อหน้านี้ ตอนนี้สมาชิกก็เพิ่มขึ้นแล้วครับ 900 เนาะ มีตั้งแต่หลัก10หลักร้อย จนจะถึงหลักพันแล้วก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆที่สนใจวัตถุมงคลของหลวงพ่อไฉนนะครับ ก็ติดต่อทางผมได้ ก็จะจัดส่งให้ทันทีนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่นะครับ หรือลูกค้าเก่าก็ตามที่รับชมอยู่นะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อของเรานะครับ เบอร์โทรศัพท์ ทางนี้เลย แล้วก็ไลน์ สามารถโทรได้นะครับ ท่านที่ไม่เก่งโซเชียลก็โทรเอา ส่วน ไลน์ก็สามารถเพิ่มด้วยเบอร์โทรหรือเพิ่มด้วย ID เนาะ ผมชื่อเก่งนะครับ คือชื่อเล่นนะ ชื่อเล่นของผมนะครับ เก่งนะครับ ความจริงแท้นี่ก็คือเป็นข้อมูลความจริง และวัตถุมงคลที่แท้นะครับ เก่งจริงแท้ขอนแก่น ส่วนนี้คือ ชื่อจริงนามสกุลจริง เลขที่บัญชีนะครับ บันทึกหน้าจอไว้นะครับ ก็ก่อนกดยืนยันท่านที่ บูชาวัตถุมงคลกับทางเราก็ ก่อนกดยืนยันเงินออกก็เช็คให้ดีเนาะ ให้ตรงกับชื่อนี้นามสกุลนี้ นี่ก็คือเป็น QR code ของ LINE นะครับ ต่อไปก็ น่าจะมีงานบุญเนาะของทางวัดสังฆปรีดี เพราะว่าทุกปีก็ทางวัดก็จะมีการ ออกวัตถุมงคลนะครับ ให้ทุกคนได้ร่วมบุญ ก็ยังไม่ทราบว่าจะออกมาช่วงไหน อาจจะเดือนนี้เดือนหน้าหรือตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งให้ทราบนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ กดแชร์กด Subscribe กดอะไรไว้เลย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อ วิดีโอที่แล้วถ้าผมมียอดนะครับ ผมจะมาแบ่งให้ในราคาจองนะครับ แต่มีไม่เยอะหรอกครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่า เวลาที่ทางวัดเขาเปิดให้ร่วมบุญเนี่ยแป๊บเดียว เต็มเลย นะครับ หมดแน่นอน เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับวัตถุประสงค์ทางวัดก็คือให้เพื่อนๆร่วมบุญนะครับไปบูรณะ หรือพัฒนาวัด โดยมี คณะกรรมการและมีหลวงพ่อไฉนท่านเป็นคนดู ทุกขั้นทุกตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างศาลา สร้างโบสถ์ล่าสุดตอนนี้เห็นว่าจะ สร้างศาลาการประเรียนนะครับหลังใหญ่เลย นะครับ ไม่มีผู้จัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ไม่มีศูนย์จองอย่างผมนี่ก็ไม่ใช่ศูนย์จองนะครับผมเป็นแค่ ตัวเชื่อมระหว่างเพื่อนๆ กับวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ออกมานะครับ ศูนย์จองนี่ไม่มีนะครับทางวัดจะเปิดแล้วก็จะมีแอดมินของทางวัดจัดการนะครับ ส่วนวัตถุมงคลนี่หมดครับแทบทุกรุ่นออกมาก็ได้รับความนิยมแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าคนเขานิยมความสวยงามเล่นหากันแบบไหนเนาะ แต่ก็ส่วนใหญ่ไปทุกรุ่นครับ มีคนนิยมทุกรุ่นเลย อย่างเพื่อนๆท่านไหนก็ แบบมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าเปิดทางเพจผมนี่คือเราเปิดให้ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ สาธารณะอันนี้ก็คือชุดที่ผมคล้องผมก็ใช้อยู่นะครับ นี่ <coughs> เก้าอธิบดีนาคราชนะครับ นี่คือเนื้อเงินแล้วก็มีลูกอม เสน่ห์แก้วมณี นี่คือเนื้อเงินนะครับ อย่างเพื่อนๆก็สนใจก็ทักเข้ามานะครับเพราะว่าผมก็ <coughs> มีธุรกิจมี ธุรกิจส่วนตัวนะครับ จะว่างก็ช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่ช่วงนี้ก็จะว่างหน่อยเพราะว่าปิดเทอมบางทีอยู่กับลูกเนาะ อย่างที่อยู่ต่อหน้าเพื่อนๆนี่คือเรารับประกันให้แท้ 100% นะครับ แท้ 100% นะครับ นาคราช7กษัตริย์นะครับ อันนี้เนื้อปอกลูกปืน เนื้อปอกนี่ก็คือจะออก โบราณนะครับก็คือแบบ ดำๆหน่อย ดำๆค้ำๆคลาสสิก นะฮะอันนี้ก็ ทองแดงนะครับนี่หลักร้อยหมดเลยนะครับ บูชาแบบนี้ไว้ครับเพื่อนๆสนใจก็ โทรเข้ามาเนาะ โทรเข้ามาเลยเข้ามาได้ขอบพระคุณนะครับลูกค้ามีลูกค้าทั้งสายใต้ เหนือกลางอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนวัตถุมงคลถ้ามีออกมาผมก็จะมาอัพลงให้ทางช่องเรา อัปเดตให้ดูให้ได้รับทราบนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับก็จะมีให้ <coughs> กะว่าจะมาอธิบายรุ่นต่างๆให้เพื่อนๆได้รับทราบเนาะเพราะว่า อย่างนี้ก็คือเสือบินนะครับเสือบิน2เสือบิน1ไปแล้ว เสือบิน1หมดไปแล้ว <coughs> เสือบินรุ่นที่2นี่คือรุ่นเลื่อนยศนะครับ มีด้วยกัน3เนื้อก็จะมีเนื้อทองแดงเนื้อปอกแล้วก็เนื้อเงิน มีเพียงแค่3เนื้อ สร้างแบบ ไม่เยอะด้วยนะครับ ทองแดง จะเป็นทองแดงรมดำแล้วก็ปอกลูกปืนอย่างละ 6,000 เหรียญนะครับไม่เยอะนะครับ ส่วนเนื้อเงินนี่น่าจะ299นะครับ อันนี้นัมเบอร์207ถ้าเพื่อนๆสนใจเนื้อเงิน เฉพาะเนื้อเงินนะครับที่มีตลับมีกล่องนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อทองแดงกับเนื้อปอกรุ่นนี้ไม่มีกล่องนะครับ สนใจก็ ปิดไว้บูชาครับอย่างเสือก็เด่นอยู่แล้วเนาะ ยิ่งมีปีกก็คือเหมือนแบบมีอาวุธมีสัตราวุธเพิ่ม นะครับ ก็ช่วยให้เราชนะ ผ่านพ้นอุปสรรค ใดๆทั้งปวงได้ง่าย ส่วนใหญ่หลายๆท่านที่บูชาไปก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีเนาะ พูดให้ผมฟังอยู่บางทีก็มี แบบในทางที่ดีขึ้นนะครับ เงินรุ่นอื่นก็จะเป็นอย่างอันนี้ก็มนเสือเฒ่า มนพญาเสือเฒ่านอนกิน อันนี้ก็ชมกันเพลินๆนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจัดการจะส่งให้นะครับ อันนี้คือลงยาแดง นะครับ ลงยาแดง เหรียญบริสุทธิ์เลยนะครับ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพให้ด้วยครับผม ช่วงนี้ก็ฝุ่นเยอะ อยากจะ เอามาให้ชมทุกเหรียญเลยนะครับ งานแต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนี้ส่วนใหญ่ออกแบบสวยนะครับ หลวงพ่อท่านก็วางยันต์อักขระด้วยตัวท่านเองเนาะ หลวงพ่อท่านก็จะ ปลุกเสก หลายๆพิธีหลายๆวาระ นะครับ ตอนนี้ทางวัดก็พัฒนาไปไกลนะครับแบบไปหน้าไปเรื่อยๆครับ พัฒนาไปเรื่อยๆก็ด้วยจาก การ ร่วมบุญของทุกท่านนะครับที่บูชามาไม่ว่าจะเป็นงานกฐินงานผ้าป่างานบุญต่างๆที่ทางวัดเปิดให้จอง ก็เป็นส่วนหนึ่งจากเพื่อนๆนี่แหละนะครับ วัดก็จะเป็นรูปธรรม วัดที่สมบูรณ์ได้ก็ต้องมี สมาชิกทุกท่านคอยช่วยๆกันนะครับ เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับถึงมือหลวงพ่อหมด มีหลักฐานในการ มอบในการให้นะครับในการรับแล้วก็ ในการจัดสร้าง ต่างๆมีครบ มีหลักฐานครบแอดมินของทางวัดเนาะ ผมก็ได้เป็นแต่แค่รับชมอยู่ห่างๆ <laughs> ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับทางวัดนะครับ ส่วนเกี่ยวข้องเดียวก็คือ เป็นลูกศิษย์หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนี่แหละ แล้วก็นำวัตถุมงคลที่แท้นะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆนี่เนื้อเงินนะครับเราส่องดูไปเนาะเพื่อนๆบางคนก็บอกว่าให้ส่องนานๆหน่อยทั้ง <laughs> ลงกล้องนานๆหน่อยนะครับ ก็จะบอกอย่างนี้จะเป็น นัมเบอร์อยู่ด้านนี้เนาะ ส่วนใต้ฐานจะเป็นเสือหัวขาดองค์ครูตัวแรกตัวที่1นะครับ จริงเพื่อนๆก็ ส่วนใหญ่ก็เราชอบวัตถุมงคลอยู่แล้วเนาะ ก็จะชอบส่องพระเนาะบางทีแบบส่องแล้วมีความสุข ส่วนเหรียญรุ่นไหนที่เก็บแล้วนะครับ มีราคาขึ้นเราก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งผมแบ่ง แล้วผมก็มีเก็บด้วยนะครับ เก็บไว้แต่ผมไม่ทราบหรอกว่ารุ่นไหน จะแรงจะปังขนาดเสือหัวขาดตัวที่1ตอนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วยังไม่หลักแค่ 400-500 1,000ยังไม่ได้บูชานะครับตอนนี้มาเป็นหมื่นแล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับคนท่านไหนที่เข้ามาใหม่ ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่างนี้คือเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อรุ่นแรกของวัดสังฆปรีดี ก็ชมไปครับ หลวงพ่อที่อยู่อำเภอคอนสวรรค์ ใช่ไหมชัยภูมิคอนสวรรค์ ก็ยังชมเลยว่าเหรียญของหลวงพ่อไฉนแต่ละรุ่นทุกเหรียญออกมาด้วยสวยสดงดงามมาก นะครับ แล้วก็ได้รับผ่านจากทางเรานี่แกบอกว่าเหรียญสวยด้วยใช่ครับเราก็จะคัดส่วนเหรียญที่สวยๆให้นะครับเนี่ยที่อยู่ต่อหน้า เพื่อนๆจะได้วัตถุมงคลที่สวยงามนะครับ นี่ ผมใช้จริงครับนี่ก็ใช้ตัวนี้เพราะว่าผมค้าขายเจรจาพาที ก็จะ เน้น บูชาพญานาคแล้วก็ อันนี้ค่อยห้อยคล้องอยู่ประจำ เสือนินจานะครับเสือกำลาปานะก็มีมาหลายๆรุ่น ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาคุยแค่นี้ก่อนนะครับ ส่วนถ้าจะมีอะไรคืบหน้านะครับให้ติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้หน่อย เพราะว่าถ้ามีมาเนี่ย ผมสัญญาเลยถ้าผมได้ยอดนะครับผมจะแบ่งให้เพื่อนๆในราคาจอง นะครับ ในราคาจองผมให้เลยนะครับ แต่ได้คนหนึ่งไม่เยอะนะครับเดี๋ยวดูก่อนถ้าได้มาพอประมาณอาจจะให้สูงสุดคนหนึ่ง2ชิ้น นะครับหรือ2เหรียญ หรืออาจจะให้แค่ท่านละ1เหรียญนะครับแล้วก็มีค่าส่งอย่างที่ผมเรียนอาจจะ50 บาท นะครับจัดส่งทั่วไทย นะฮะ แต่มีข้อแม้นะครับ เพื่อนๆที่จะได้ราคาจองต้องกดติดตามผมนะครับกดติดตามนะครับช่องนี้เก่งจริงแท้ขอนแก่น ใน YouTube นะครับ ถ้าผมเช็คแล้วไม่ได้กดติดตามผมสามารถเช็คได้ก็จะตัดสิทธิ์ออกไปนะ โอเคครับรับทราบแค่นี้แล้วกันพอดี ว่างๆ <laughs> วันนี้ ไม่รู้ทำอะไรก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากส่วนก็ สามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ ในหลายวิดีโอนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนสุดท้ายก็ ขอให้เพื่อนๆที่รับชมอยู่ในขณะนี้และกดติดตามผมมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทอง แคล้วคลาด ปลอดภัยครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขมีแต่ความรักความใคร่กันนะครับ แล้วก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวหน้านะครับสาธุ แค่นี้ก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ แอน